นักร้องลูกทุ่งสายบุญ ทุ่มเงินสร้างวัด เปิดบ้านศิริพร อำไพพงษ์สร้างบนพื้นที่กว่า 12 ไร่ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของศิริพร อำไพพงษ์ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอยู่ในวงการมามากกว่า 30 ปีแล้วล่ะค่ะเจ้าตัวมีผลงานเพลงเป็นที่รู้จักอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงโบรักสีดำ ปริญญาใจ ซึ่งบ้านของเจ้าตัวตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ บนพื้นที่ดินกว่า 12 ไร่ ประกอบไปด้วยบ้าน 3 หลังด้วยกัน เธอนั้นทุ่มสร้างจากน้ำพักน้ำแรงของเธอเองเลย ที่สำคัญแม้จะมีเงิน มีชื่อเสียง แต่ก็ยังคงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและสมถะมากๆค่ะ นอกจากนี้ศิริพรเองยังนำเงินบางส่วนไปใช้ในการสร้างวัดที่ใช้ชื่อว่าวัดสว่างธรรม เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนในการขนดินมาถมที่กันเลยทีเดียว ตอนนี้อาจจะยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ การตกแต่งนั้นต้องบอกเลยนะคะว่าประณีตและสวยงามจริงๆค่ะ จะเป็นยังไงสำหรับบ้านที่เจ้าตัวนั้นสร้างจากน้ำพักน้ำแรง ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ